รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คิดการดี
สวัสดีครับรายการคิดการดีในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาดูบรรยากาศของการเรียนเทควันโดนะครับในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสครับข้างหลังของผมตอนนี้ครับก็เป็นน้องๆนะครับกำลังเรียนเทควันโดอยู่นะครับซึ่งเป็นกีฬาที่มีความสนุกสนานและก็สามารถที่จะป้องกันตัวให้กับน้องๆที่นี่ได้เลยครับเรื่องราวจะมีความน่าสนใจอย่างไรไปติดตามด้วยจากรายการคิดการดีในวันนี้ครับ และนี่คือบรรยากาศการซ้อมกีฬาของเด็กๆในชมรมเทควันโดจังหวัดนราธิวาสที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกซ้อมกีฬาเทควันโดซึ่งเด็กๆกลุ่มนี้เป็นเด็กในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนและวันเสาร์อาทิตย์มาซ้อมกีฬาที่ตัวเองชื่นชอบกับเพื่อนๆเพื่อฝึกฝนทักษะทางด้านกีฬาของตัวเองพร้อมกับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ก็เห็นมันแบบ น่าเล่นดีค่ะ มันดูแบบเป็นการต่อสู้ เพราะว่าหนูชอบการต่อสู้ค่ะ เป็นการปะทะกัน ไม่ยากค่ะ แรกๆยาก แต่ว่าตอนนี้ไม่ยากแล้วค่ะ พี่เทนนิสค่ะ หนูไปเห็นพี่เขาเตะพี่เขาเตะเก่ง ชอบแบบใช้ chop kick ค่ะการเตะเหยียดไปข้างหน้าค่ะ ก็คือเตะสูงๆแล้วก็เหยียดไปข้างหน้า โตขึ้นก็อยากจะเป็นนักกีฬาต่อค่ะ ก็ได้ฝึกการป้องกันตัว มีการต่อสู้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็สนุก ตอนหลังเลิกเรียนก็มาฝึกซ้อมค่ะ ก็มีเหนื่อยบ้างค่ะ คือเวลาเราท้อให้นึกถึงความฝันตัวเองว่าแบบอยากเป็นอะไร ก็คือหนูอยากเป็นนักกีฬาเทควันโดต่อค่ะ ก็เลยพยายามฝึกฝนต่อค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ เวลาได้เล่นเทควันโด
ผมชื่นชอบ เป็นนักกีฬาเทควันโดครับ ผมเป็นนักกีฬาอยู่สายดำดั้งสองครับ เรียนเทควันโดสนุกมากครับ ได้เรียนรู้การป้องกันตัว ฝึกสมาธิ ออกกำลังกาย ความฝันของผม ผมอยากไปทีมชาติมากเลยครับ ผมจะสู้ครับ
ชมรมกีฬาเทควันโดจังหวัดนราธิวาสเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้น้องๆได้ฝึกฝนทักษะทางด้านกีฬาเทควันโดให้สามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้ โดยชมรมแห่งนี้สามารถปั้นน้องๆให้เป็นนักกีฬาเทควันโดได้เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมการแข่งขันทางด้านกีฬามาแล้วหลายรายการ และล่าสุดก็ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในรายการกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 รอบคัดเลือกภาค 4 เมืองร้อยเกาะเกม ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งน้องๆก็สามารถแสดงผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม สร้างความภาคภูมิใจแก่ตนเองและครอบครัว และยังได้สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนราธิวาสอีกด้วย
ที่หนูเลือกเรียนเทควันโดเพราะว่ามันสามารถเอาไว้ป้องกันตัวได้ แล้วก็ออกกำลังกายสามารถลดน้ำหนักได้ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ ตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะว่ายังเตะอะไรไม่เป็นเลย แต่ก็พอเรียนไปเรื่อยๆก็ชอบค่ะ ส่วนเหรียญนี้ได้ค่ะ ได้ผ่าน การคัดเยาวชนที่สุราษฎร์ธานีได้ไปต่อที่ราชบุรีค่ะ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เป็นความฝันของ นักเทควันโดหลาย ๆ คนค่ะ เพราะว่าถ้าผ่านคัดรอบนี้ก็สามารถไปคัดทีมชาติได้เลยค่ะ มันก็เป็นความฝันของนักกีฬาเทควันโดหลาย ๆ คนค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ไปแล้ว เพราะว่ารอบแรกแพ้ค่ะ ถ้าความฝันก็อยากเป็นทีมชาติค่ะ ก็อยากซ้อมไปเรื่อย ๆ แล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อย ๆ อยากแนะนำกีฬาเทควันโดเลยค่ะ เพราะสามารถต่อยอดในหลาย ๆ ขั้นเรื่องการเรียนเรื่องกีฬาค่ะ การแข่งขันก็ได้แบบสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนราธิวาสด้วยค่ะ กับพ่อแม่แล้วก็กับตัวเราค่ะ
อีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้ที่จะช่วยให้น้องๆได้มีโอกาสเป็นนักกีฬาเทควันโดมากขึ้น คือการได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองในด้านต่างๆ ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญที่จะส่งเสริมให้เด็กๆสนใจ หันมาเล่นกีฬา และนำไปต่อยอดสู่เส้นทางอาชีพได้
สำหรับตัวคุณแม่แล้วก็คือ ตอนแรกคิดแค่ว่าให้น้อง ได้แข่งได้เรียนกีฬาเพื่อ ร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงแค่นั้นนะคะแต่ว่าพอน้องสอบสายดำได้ก็อยากให้น้องเป็นนักกีฬาของจังหวัด แล้วก็เพราะว่าการแข่งขันกีฬาแต่ละแมตช์ มันมีความสำคัญมากยิ่งเป็นแมตช์เยาวชน ซึ่งเป็นความฝันของนักกีฬาเทควันโดทุกๆคนค่ะกว่าจะฝ่าฟันกว่าจะฝึกซ้อมเข้าไปได้มันหนักมันเหนื่อย ทั้งเรียนทั้งกีฬาต้องแบ่งเวลาให้ถูก การไปแข่งแต่ละครั้งต้องกลับมาเคลียร์งานการบ้าน แต่น้องก็ทำได้ดี น้องสู้ เพราะว่าน้องต้องไปแข่งระดับ กับนักกีฬาที่มีอายุมากกว่า ซึ่งน้องอายุน้อยที่สุด แต่น้องก็สู้ได้เหรียญมา ตอนแรกก็คืออยากจะให้น้องแค่ป้องกันตัว เพราะตอนนั้นน้องน้ำหนักเยอะ ก็อยากให้ มาเรียนเพื่อเวลาว่างอะค่ะ ไม่อยากให้น้องเล่นโทรศัพท์ อยากให้น้องมีสังคมกีฬา แต่ว่าพอมาถึงระดับนี้ก็คือรู้สึกว่ามันคุ้มค่าค่ะ เทควันโดเหรอคะ ก็คือมันเป็นกีฬาที่ว่าสามารถป้องกันตัวได้ เพราะในสังคมปัจจุบันนี้ค่ะ มันสามารถเอาไปใช้ได้หนึ่งก็คือการตั้งสติ แล้วก็การป้องกันตัวเองจากคนที่มากระทำต่อเราอะค่ะ เพราะสังคมตอนนี้สำหรับผู้หญิงอะค่ะ มันน่ากลัวมาก ตัวน้องเองนี่น้องจะเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบมาก เหมือนกับไปแข่งมาเนี่ย เหมือนเลิกเรียนใช่ไหมคะ5 โมงน้องต้องมาซ้อม พอซ้อมเสร็จ2 ทุ่มน้องต้องกลับไปเคลียร์งานการบ้าน บางครั้งอะน้องถ้ามีการบ้านน้องจะเคลียร์ตั้งแต่ที่โรงเรียนให้เสร็จ หรือไม่กลับมาจากการแข่งกีฬาน้องก็จะกลับมาเคลียร์การบ้านให้เสร็จในภายในวันนั้น เพื่อที่จะไม่ให้มีงานค้างมากเกินไปค่ะ คืออยากจะฝากถึงผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะว่า การเล่นกีฬามันมีคุณค่ามันมีความหมายมากกว่าที่ทุกๆคนคิด 1 เราสามารถได้สังคมกีฬา 2 ก็คือเด็กๆจะมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือมันสามารถไปต่อยอดในการศึกษาได้ค่ะ
เป็นแม่ของน้องกัปตัน แกเป็นนักเรียนที่นี่ น้องแกสนใจเอง ไม่ทราบว่าแกไปรู้จักมาที่ไหน แกก็กลับมาบอกว่าอยากจะเรียน ตอนแรกก็คิดว่าเหมือนกับเด็กแค่อยากจะเรียนเล่นๆ ทีนี้ก็พาแกมาสัมผัสมาทดลอง แต่ปรากฏว่าแกชอบจริงๆ น้องเรียนตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ตอนนี้แก 8 ขวบ ก็เท่ากับว่าเรียนมา 3 ปี คือจากแรกๆ แกก็มาตั้งแต่คือเป็นน้องเล็กของที่นี่ ได้มาอยู่กับพี่ๆทำให้น้องโตขึ้น มีความรับผิดชอบขึ้น แล้วก็ตั้งใจมากขึ้น มีสมาธิ มีความมุ่งมั่นที่อยากจะก้าวไปข้างหน้าให้ถึงที่แกฝันไว้ แกบอกว่าแกอยากเรียนไปเรื่อยๆ จนแกได้เป็นทีมชาติ ก็คือเป็นความฝันของเด็กนะคะ support ทุกอย่าง ขอแค่ให้แกตั้งใจ เพราะเรามองแล้วว่ากีฬานี้ทำให้แกไปต่อได้ คือถามว่าการเรียนเทควันโดเป็นการที่ต้องลงทุน แต่เมื่อลูกเราได้เข้ามาตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าคุ้มค่า เพราะอย่างน้อยทำให้เขารู้จักรับผิดชอบ ทำให้เขามีสังคมที่ดี เวลาการเรียนเทควันโดอะค่ะ ก็นับเป็นช่วงเวลาที่เยอะ เพราะว่าเรียนเกือบทุกวัน แต่ว่าพอเขาตั้งใจแล้วอะค่ะทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการที่เขาต้องเรียนอย่างอื่นค่ะแม่ก็จะพยายามบริหารเวลาก็คือแกเรียนพิเศษวิชาสามัญด้วย ก็คือจะให้เวลาไม่ชนกัน คือการเรียนนะคะคือหนึ่งถ้าเด็กตั้งใจแล้ว พ่อแม่เองก็ต้องมีส่วนช่วย เรื่องทั้งเวลาค่าใช้จ่าย แต่ผลที่มันได้อะค่ะก็คือถ้าเด็กสมัยนี้ก็คือเขาจะมุ่งแต่โทรศัพท์ แล้วถ้าลูกไม่ได้มาเจอสังคมดีๆอะค่ะ มันทำให้มีโอกาสไปในทางที่ไม่ดีเยอะ ซึ่งถามว่ามันคุ้มค่าไหมมันคุ้มค่าค่ะ กับชีวิตเด็กคนหนึ่งที่ได้เจอโอกาสดีๆ คือชมรมที่นี่ค่ะ เราจะอยู่กันแบบครอบครัว มีโค้ชแล้วก็สมาชิกผู้ปกครอง คือมีการช่วยเหลือกันตลอด เวลาเราไปออกแมตช์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีการเดินทางไปด้วยกันช่วยเหลือกัน ร่วมกันเชียร์ของลูกแต่ละคน ก็อยู่กันเหมือนครอบครัวค่ะ แล้วก็โค้ชที่นี่รวมถึง โค้ชที่แกเป็นเจ้าของยิมอยู่ที่โกลก แกก็ดูแลเด็กดูแลลูกของเราอะค่ะ ได้เป็นอย่างดี คือพ่อแม่บางคนอาจจะมองว่ามันยาก หรือว่ามันมีความโอกาสคือเป็นไปได้น้อย ขอให้ลองมาดูค่ะ บางทีลูกเราอาจจะใช่สำหรับตรงนี้ การเรียนกีฬาหนึ่งมันต้องใช้ความอดทน ความเหนื่อย ทีนี้ค่ะ เราต้องถามลูกเราว่าเมื่อได้เข้ามาแล้ว ลูกเราชอบจริงๆไหม คือทุกอย่างมันจะบังคับไม่ได้ เพราะเมื่อเราบังคับออกมาแล้วอะค่ะ ผลมันจะออกมาไม่ดี มันไม่ตรงตามที่ใจเขาอยากทำจริงๆ ทีนี้อะค่ะถ้าเกิดว่าเราลองให้ลูกเราเข้ามาก่อนตรงนี้ ก็มันไม่เสียหายอะค่ะกับที่ว่ามันคุ้มค่ากับการที่ลูกเราได้เจอจุดที่ชอบจริงๆ มีเป้าหมายของชีวิตจริงๆ แกเคยบ่นตลอดค่ะ เพราะว่าถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แล้วก็สภาวะที่แกอายุยังน้อย แต่แม่ก็ต้องพูดกับแกเสมอว่า ปลายทางอ่ะมันคุ้มค่ากับความเหนื่อย มันยากมากที่จะมีโอกาสเข้ามาตรงนี้ บางคนเขาอยากจะเข้ามาแต่เขาไม่มีโอกาส เมื่อเรามีโอกาสแล้วเราต้องทำให้เต็มที่ อยู่ให้กำลังใจ support ทุกเรื่องค่ะ ขอแค่ให้แกตั้งใจ พ่อแม่ก็หายเหนื่อยแล้ว คือจากแรกๆ แกก็มาตั้งแต่คือเป็นน้องเล็กของที่นี่ ได้มาอยู่กับพี่ๆทำให้น้องโตขึ้น มีความรับผิดชอบขึ้น แล้วก็ตั้งใจมากขึ้น มีความมุ่งมั่นที่อยากจะก้าวไปข้างหน้า ให้ถึงที่แกฝันไว้ support ทุกอย่าง ขอแค่ให้แกตั้งใจ เพราะเรามองแล้วว่ากีฬานี้ทำให้แกไปต่อได้
เด็กๆที่มาเรียนที่นี่จะได้ฝึกฝนทักษะทางด้านกีฬา ฝึกให้มีระเบียบวินัย และมีความรับผิดชอบ มีความอดทน รู้จักวิธีการเข้าสังคม การอยู่ร่วมกับผู้อื่น รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และมีน้ำใจนักกีฬา
ก็ได้ไปเปิดโอกาสให้เด็กได้ไปลองแข่งครับว่าฝีมือเรานั้นโอเคสู้เขาได้หรือเปล่าคะแบบฝีมือเรานี้เด็กที่เราสอนนี้เขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วค่ะก็ถ้ามองภาพรวมก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ก็เด็กได้รางวัลมาก็รู้สึกว่าก็ภูมิใจค่ะ ที่เด็ก มีความสามารถที่จะพัฒนาต่อได้ค่ะเพราะว่าใจเขาไปต่อได้ค่ะเขามีความตั้งใจสูงมากเลยค่ะเขามีความอดทนกีฬาต่อสู้นี่ต้องเข้าใจว่าต้องใช้ความอดทนนะคะบางทีเตะปะทะกันนี่เจ็บบางคนโดนซ้อมกันโดนเตะปากก็ร้องไห้ก็มีแต่เด็กก็ <laughs> สู้ต่อค่ะ
กีฬาเทควันโดถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเด็กๆและผู้ที่สนใจอยากจะเล่นกีฬาได้มาออกกำลังกายพร้อมกับฝึกฝนทักษะทางด้านกีฬาการป้องกันตัวตลอดจนจุดประกายความฝันให้กับเยาวชนสู่เส้นทางการเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตได้ครับ จะสอบถามโค้ชนิดนึงว่าที่มาที่ไปของการเป็นโค้ชเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยเราเองก็เป็น คนที่เป็นนักกีฬาเทควันโดอยู่แล้วของจังหวัดนราธิวาสเดี๋ยวให้โค้ชแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรชื่อเล่นอะไรแล้วก็
ใช่ค่ะ ไอดี
ฝึกเทควันโดมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ชื่อชนัญญาจันทนนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อทิพย์ครับเด็กๆจะเรียกว่าคุณครูพี่ทิพย์ค่ะ
คุณครูพี่เทปครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้อายุ24ค่ะ
24น้องทิพย์ละกันนะครับวันนี้ก็ ทำไมถึงเราได้เลือกเป็นโค้ชเทควันโดครับ
จริงๆนี้เป็นเพราะว่าชอบส่วนตัวด้วยค่ะ
อืม
ก็คือตั้งใจที่แบบอยากสอน เด็กๆชาวนราธิวาสด้วยค่ะ
ก็คือมีความตั้งใจอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
โดยส่วนตัวก็คือเป็นคนพื้นเพเดิมก็คือคนนราธิวาสอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอเราได้มาเป็น นักกีฬาเทควันโดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีความรู้สึกชอบและอยากจะถ่ายทอดให้กับคนในจังหวัดนราธิวาส
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วมีการคัดเลือกเด็กยังไงครับ
จริงๆแล้วการคัดเลือกเด็กนี้เราต้องเอาเด็กที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะเป็นนักกีฬาก่อนค่ะ
อืม
เพราะว่าการเรียนรอบปกติกับรอบนักกีฬานี่จะใช้ความอดทนที่แตกต่างกันค่ะ
ครับ
รอบนักกีฬานี่จะใช้ความอดทนที่มากกว่าค่ะ
ก็ อืม
เพราะว่าเขาต้องซ้อมทุกวันค่ะแถมยังต้องมีแบบความมุ่งมานะ แล้วก็มีระเบียบ ในตัวเองค่ะก็คือตอนเช้าเด็กส่วนใหญ่นี่ต้องวิ่งก่อนค่ะ
อืม
แต่ว่านี้คือไม่ได้บังคับนะครับก็คือแล้วแต่เด็กเอง
ครับผม
แต่เขาก็มีความมุ่งมั่นที่แบบเขารู้ตัวว่าเขาเป็นนักกีฬานี่เขาต้อง ตื่นขึ้นมาเอาแรงโดยการวิ่งก่อนครับหรือว่าถ้าไม่วิ่งตอนเช้าก็อาจจะเป็นการวิ่งตอนเย็นแทนก่อนเข้ามาซ้อมในยิม
ครับผมแสดงว่าการที่เด็กๆจะมาเลือกเรียนเทควันโดเนี่ยก็จะต้องเกิดจากความชื่นชอบของตัวเองเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
นะครับคุณครูเองไปบอกยังไงก็ถ้าสมมติว่าเด็กไม่ชอบก็จะไม่สอนจะไม่แบบ บังคับให้เด็กเขาเรียนใช่ไหมครับแล้วสอนในนราธิวาสเนี่ยสอนยากไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ยากเพราะว่าเด็กๆตั้งใจอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพื้นที่ตรงนี้ครับเราเลือกพื้นที่ของชมรมเทควันโดนราธิวาสอันนี้เป็นของรัฐบาลหรือหน่วยงานไหนจัดสรรให้อะ
เป็น ของชมรมนี่ครับจะเป็นของเทศบาลแต่ว่าโค้ชหลักจริงๆเขาอยู่โกลกค่ะ
อืม
ชื่ออาจารย์เดียค่ะ
ครับผมแล้วก็เราเองก็จะเป็นตัวแทน
ใช่ เป็นใช่เป็นผู้ฝึกสอนแกจะมาวันเสาร์อาทิตย์ค่ะก็คือเหมือนกับมาบีฟเด็กอีกรอบหนึ่งค่ะ
อืมครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้สอนเด็กๆได้ถ่ายทอดความรู้ของตัวเองที่เคยมีมา
จริงๆก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่ามีความภูมิใจในตัวเองด้วยครับที่แบบ ที่เราเรียนมานี่เราสามารถถ่ายทอดให้เด็กแบบได้เดินตาม ฝันของตัวเองค่ะ
อืม อย่างมีน้องหลายๆคนเนี่ย
เพราะ ค่ะ
ไปสู่ระดับที่ลึกๆแมตช์ไหนที่เราคิดว่ามัน <tsk> รู้สึกภูมิใจที่สุดแบบได้เห็น นักเรียนของเราเนี่ยลูกศิษย์ของเราไปถึงในระดับนั้นได้ครับ
จริงๆก็ที่ภูมิใจอยู่ตอนนี้ก็เป็นน้องกันค่ะ ชื่อกันบุษกรค่ะ
อืม อืม
วิชัยสงครามค่ะ
ครับผมไปถึงระดับไหนครับ
ตอนนี้เป็นทีมชาติรุ่นคาเด็ตรุ่นไม่เกิน37กิโลค่ะ
ครับ
แชมป์ล่าสุดของแกก็คือแชมป์โลก รุ่นคาเด็ตค่ะแต่ว่าเป็นส่วนสูงไม่เกิน156นะคะถ้าจะไม่ผิดนะคะ
อืม ครับผมแล้วมีน้องน้องเกดนใช่ไหมครับที่ได้ระดับ
น้อง
นานาชาติที่สุราษฎร์น้องน้องอะไรนะ
มาถ้าเป็นน้องเกดนี้ก็แกได้คัดภาคครับไปต่อระดับประเทศครับก็คือ
อ๋อ อ๋อครับ
เดือนมีนาคมก็คือแมตช์ราชของราชบุรีเกมอะครับ
ครับผมก็คือเป็น
เป็นตัวแทนค่ะ
ได้รับเป็นตัวแทนระดับภาค
ใช่ค่ะ
ใต้ไปแข่งที่ราชบุรี
ใช่ครับ ใช่ค่ะ
ครับผมคิดว่าเราความฝันสูงสุดเลยของโค้ชเนี่ยต่อยอดอยากให้น้องถึงระดับทีมชาติไหมครับ
ใช่ค่ะอยากให้น้องๆทุกคนหรือว่าเด็กที่สอนนี้ไปให้ถึงทีมชาติค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ครับผมการเรียนเทควันโดเนี่ยครับคิดว่ามันสามารถที่จะ ฝึกประสบการณ์หรือฝึกสมาธิให้กับเด็กฝึกการป้องกันตัวให้กับเด็กยังไงบ้างครับ
ค่ะอันดับแรกที่เห็นได้ชัดก็คือฝึกสมาธิครับ
อืม
ความมีระเบียบ
ความมีระเบียบ
ใช่ค่ะแล้วก็มีวินัยด้วย
อืม
อดทนนี่ก็เห็นได้ชัดเลยค่ะ
เห็นได้ชัดเนาะ
ใช่ค่ะ
เราได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเด็กยังไงบ้างเหมือนกับวันแรกที่มาเด็กแบบบางคนนั้น ก้าวร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยพอได้เรียนเข้ามาแล้วมีฝึกให้ใจเย็นขึ้นมีไหมครับ
มีค่ะ
มีเคสให้เห็นไหมครับ
ค่ะเคสก็คือที่เห็นได้ชัดแล้วก็ผู้ปกครองก็ดีใจค่ะแต่ว่าน้องวันนี้น้องไม่ได้มาเนาะ
ได้
แก เลือกเรียนนักกีฬาเพราะว่าแบบเหมือนกับแค่จะแก้ไขโรคของแกเองก็คือโรคสมาธิสั้นนะคะ
อืม ครับ
จากที่แกต้องกินยา หลายตัวครับตอนนี้หมอกลับกลายเป็นว่าให้กินแค่ตัวสองตัวแค่ควบคุมอารมณ์ควบคุมสมาธิแกได้ค่ะก็ถือว่าเป็นผลที่ดีมากเหมือนกับ
อืม
มีการแบบพูดคุยกับคุณครูที่โรงเรียนเขาด้วยนะจากที่เป็นเด็กที่แบบเกเรก็ไม่ค่อยฟังควบคุมอารมณ์ไม่ได้ตอนนี้แกก็
ครับ
ไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นนะคะ
อืม
ก็คือดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับผมเรียกได้ว่าที่กีฬาเทควันโดก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่สามารถที่จะสร้างประสบการณ์และก็ฝึกสมาธิให้กับเด็กๆนะครับบางคนสมาธิสั้นก็สามารถที่จะรักษาตรงนั้นได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผู้ปกครองเองที่ ยังไม่ได้เปิดใจยอมรับว่าเทควันโดเนี่ยมันเรียน <tsk> ยังคิดอยู่ว่ามันเรียนยากน้องลูกเขาจะเรียนได้หรือเปล่าเนี่ยอยากบอกอะไรกับผู้ปกครองเหล่านี้บ้างครับให้เปิดใจยอมรับตรงนี้
จริงๆแล้วเทควันโดนี้เป็นกีฬาที่แบบ เด็กทุกคนนี้สามารถเข้ามาเรียนได้นะคะ
อืม
ถ้าแบบ คือมันไม่ใช่แค่เทควันโดนะคะมันมีเป็นกีฬาอื่นด้วยก็ได้แต่ว่าถ้าอยากอันนี้ถามว่าเรียนเทควันโดเท่ไหมเท่ค่ะ
ครับ อา
อยากมี story ให้ลูกก็ให้ชวนให้มาเรียนค่ะ
ครับ อื
ใช่ฝึกสมาธิแล้วก็ความแข็งแรงของเด็กด้วยค่ะ
ม ไม่ได้ยากใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่มันไม่ได้ยากเลยค่ะ
ลองถามน้องๆข้างหลังดีกว่าเทควันโดเรียนยากไหมครับ น้องๆตอบมาเลยว่าไม่ยากนะครับผู้ปกครองคนไหนที่สนใจที่อยากจะส่งลูกมาเรียนสามารถจะติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
สำหรับ ผู้ปกครองหรือน้องๆที่สนใจนะคะก็เข้าทักถามในแฟนเพจก็คือณราธิวาสเทควันโดคลับ BST ค่ะ
ก็สามารถที่จะลงชื่อมาสมัครได้นะครับราคาไม่แพงนะครับเดือนละเท่าไหร่ครับพี่
ถ้าเป็นรอบปกตินะคะรอบสอบสายเพื่อฝึกสมาธิของน้องๆแบบ ก็คือเดือนละ 1,000 บาทครับ
เดือนละ 1,000 บาท
ถ้า ใช่ครับแล้วถ้ารอบนักกีฬาก็ จะเพิ่มเป็น 1,500 บาทค่ะ
ครับผมโอเคครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสครับเด็กๆเหล่านี้เองก็เป็น พลังสำคัญเลยนะครับในการที่จะขับเคลื่อนประเทศของเราให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับเทควันโดเรียนไม่ยากนะครับแต่ว่าต้องมา ต้องถามเด็กเองต้องถามลูกของเราว่าลูกเราชอบไหมแต่ถ้าลูกเราชอบเมื่อไหร่เนี่ยเราก็สามารถที่จะส่งให้มาเรียนได้เลยนะครับส่วนครั้งต่อไปครับรายการ KID การดีจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวของเด็กในเรื่องใดนั้นต้องติดตามชมในรายการครับสำหรับวันนี้ครับผมและโค้ชและก็น้องๆที่อยู่ข้างหลังของผมนะครับต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย